สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับคลิปนี้มาดึกครับมากลางดึกใกล้หกทุ่ม ยี่สิบหกกรกฎาคมสองพันห้าร้อยสิบห้าครับ ตอบคำถามผู้ชมถามมาในคอมเมนต์ในคลิปก่อนๆที่เราลงคลิปไปครับ มีผู้ชมถามเรื่องบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับมีผู้ชมถามมาว่าลงทะเบียนใหม่สวัสดิการแห่งรัฐสิบห้าสิงหาคมเป็นเรื่องจริงไหม สำหรับวันนี้จะตอบครับ กรณีลงทะเบียนใหม่นะครับ ถ้าถามมีผู้ชมถามว่า สิบห้าสิงหาคมเนี่ยเป็นวันลงทะเบียนใหม่ เริ่มลงสิบห้าสิงหาคมเป็นเรื่องจริงไหม ถ้าตอบวันที่ยี่สิบหกกรกฎาคมคือวันตอบคือวันนี้ครับไม่จริงครับ เพราะเขายังไม่ได้ประกาศ แหล่งตรวจสอบข้อมูลก็คือโทรศัพท์ถาม ศูนย์ข้อมูลภาครัฐได้เลยครับว่า วันที่สิบห้าสิงหาคมนี้เป็นวันลงทะเบียนใหม่สวัสดิการแห่งรัฐใช่หรือไม่ถามไปเลยครับที่หมายเลขโทรศัพท์หนึ่ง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 ครับ คือ การลงทะเบียนแห่งรัฐนะครับลงทะเบียนสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่นี่ ตอนนี้ กระทรวงการคลังยังไม่ได้ประกาศวันที่ที่จะลงทะเบียนว่าจะลงทะเบียนวันที่เท่าไหร่ถึงวันที่เท่าไหร่ครับ แต่ที่ท่านผู้ชมเห็นปรากฏทางสื่อเขามีการโพสต์การแชร์กันนั้น เขาระบุว่าสิบห้าสิงหาคมถึงยี่สิบเก้ากันยายนเราก็เห็น แต่ถ้าเสนอถ้าแต่ถ้าโซเชียลหรือแห่งใดที่ใด เสนอว่าวันที่สิบห้าสิงหาคมถึงวันที่ยี่สิบเก้ากันยายนเป็นวันลงทะเบียนใหม่นั้นเป็นการเสนอที่ ไม่ถูกต้อง ถ้าเขาเสนอว่าคาดว่าอันนั้นถูกถ้าใช้คำว่าคาดว่า ถูกหลักการเสนอ เข้าใจไหมครับ ถ้าสื่อโซเชียลหรือสื่อใดๆก็แล้วแต่ใช้คำว่า แหล่งข่าวกระทรวงการคลังระบุว่า คาดว่าจะลงทะเบียนใหม่สิบห้าสิงหาคมถึงยี่สิบเก้ากันยายน นี่เป็นใช้เป็นการใช้คำพูดที่ถูกต้อง แต่ถ้าเสนอว่าลงทะเบียนใหม่วันที่สิบห้าสิงหาคมถึงยี่สิบเก้ากันยายนเลยนี่ ถ้าวันนี้เป็นการเสนอข่าวไม่จริงอย่างแน่นอนเพราะ จริงๆแล้วเนี่ยกระทรวงการคลังยังไม่ได้ประกาศวันที่ออกมาว่า วันที่ลงทะเบียนคือวันที่สิบห้าสิงหาคมสองพันห้าร้อยสิบห้าถึงยี่สิบเก้านะครับ แต่โซเชียลต่างๆหรือว่าผู้สื่อข่าวอาจจะไปได้ข่าวมาจากผู้ปฏิบัติงานที่เกี่ยวข้องกับการ ลงทะเบียนใหม่นี่แหละนะแล้วก็เอามาเสนอ พอเอามาเสนอมาเสนอเลยว่าลงทะเบียนวันที่สิบห้าเนี่ยเป็นการเสนอที่ผิด เพราะเขายังไม่ได้ประกาศว่าจะลงทะเบียนวันที่สิบห้าต้องใช้คำว่าถ้าจะเสนอให้ถูกต้องนะครับสื่อโซเชียลถ้าจะเสนอให้ถูกต้องเนี่ย ต้องใช้คำว่าคาดว่ากระทรวงการคลังจะประกาศ ลงทะเบียนวันที่สิบห้าสิงหาคมถึงวันที่ยี่สิบเก้ากันยายนสองห้าหกห้าทำนองนี้ จึงจะถูกต้องในการนำเสนอเพราะ มันยังไม่แน่ว่าวันที่สิบห้าเนี่ยเขาจะประกาศ เอ่อเขาจะประกาศเป็นวันที่สิบห้าหรือเปล่า เพราะนี่คือข่าวหลุดออกมาจากหน่วยงานที่ทำงานด้านนี้เขาเตรียมการไว้ว่าจะให้ลงทะเบียนสิบห้าสิงหาถึงยี่สิบเก้ากันยาทำนองนี้แต่พอเขาเสนอผู้บังคับบัญชาของเขาไปแล้วเกิดผู้บังคับบัญชาเขาสั่งให้เปลี่ยนแปลงวันอย่างนั้นอย่างนี้มันก็ อาจจะ ประกาศแล้วเป็นวันที่สิบห้าหรือไม่เป็นก็ยังไม่แน่นะครับสรุปสิบห้าสิงหาคมหกห้าถึงยี่สิบเก้ากันยายนหกห้าที่ผู้ชมเห็นทางโซเชียลนั้นเป็นข่าวหลุดออกมาและเป็นข่าวอย่างไม่เป็นทางการถามว่ามีมูลความจริงอยู่ในนั้นไหมก็มี แต่ ถ้าจะเสนอทางโซเชียลไปเสนอว่าลงทะเบียนวันที่สิบห้าสิงหาคมเลยผิด เสนอผิดเพราะยี่สิบหกกรกฎาคมหกห้านี่ กระทรวงการคลังยังไม่ได้ประกาศว่าวันที่สิบห้าสิงหาคมเป็นวันลงทะเบียน ถ้าสื่อจะเสนอข่าวถูกต้องเลย ถ้าจะเสนอว่าวันที่สิบห้าสิงหาคมเป็นวันลงทะเบียนเนี่ยก็ต้องรอให้กระทรวงการคลังประกาศอย่างเป็นทางการซะก่อนแล้วว่าตามกระทรวงการคลังประกาศออกมาอย่างเป็นทางการจึงจะบอกว่าวันที่สิบห้าได้ นะครับแต่สื่อโซเชียลมีหน้าที่เสนอก่อนไปได้แต่ให้ใช้คำว่า แหล่งข่าวกระทรวงการคลัง คาดว่า วันที่สิบห้าสิงหาคมจะเป็นวันเปิดลงทะเบียนวันแรกอะไรก็ว่ากันไปถ้าแบบนี้พูดถูกครับสรุป ตอนนี้นะครับยี่สิบหกกรกฎาคมหกห้ากระทรวงการคลังยังไม่ได้ประกาศวันลงทะเบียนอย่างเป็นทางการนะครับ เข้าใจนะครับ ยังไม่ได้ประกาศรอฟังข่าวประกาศจากกระทรวงการคลังอีกครั้งวันลงทะเบียนส่วนจะเป็นวันที่สิบห้าตามที่สื่อโซเชียลไปได้ข้อมูลหลุดมาหรือเปล่า รอฟังเปรียบเทียบกันอีกครั้งนะครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ